สวัสดีครับ เอาฝนคือครึ้มแถวเมืองเนี่ยฝนตกครับอยู่กรุงเทพฝนตก ทั้งบ้านเฮาตกบ่เนาะ อยู่กรุงเทพเขต เขตสะพานสูง ฝนริน แต่ว่าย่างฮ้อนเลยบ่หนาว ทั้งบ้านเฮาตกแน่บ่นอครับ อยู่บ้าน พี่น้องเฮาก็สิเกี่ยวข้าวแต่ว่าอยู่นี่บ่ได้เกี่ยวข้าวข้าวตายเบิดอยู่อุบลอยู่บ้าน สวัสดีครับ เอาฝนคือครึ้มแถวเมืองเนี่ยฝนตกครับอยู่กรุงเทพฝนตก ทั้งบ้านเฮาตกบ่เนาะ อยู่กรุงเทพเขต เขตสะพานสูง ฝนริน แต่ว่าย่างฮ้อนเลยบ่หนาว ทั้งบ้านเฮาตกแน่บ่นอครับ อยู่บ้าน พี่น้องเฮาก็สิเกี่ยวข้าวแต่ว่าอยู่นี่บ่ได้เกี่ยวข้าวข้าวตายเบิดอยู่อุบลอยู่บ้าน